ออกมาแล้ว ตัวใครตัวเผือกเลยใครเป็นโรคหัวใจดกไปหลบไปใครท้องก้าวเสือใจคอหลบออกไปเพราะตอนนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างเปิดไปต่างคนต่างใส่ตีกันกันต่างคนต่างตีขึ้นมาต่างคนต่างเปิดใครดีใครดูจับหัวจับหางฟาดหัวฟาดหางเลย
จะฟาดหัวฟาดหางก็แล้วเราดูว่าในเที่ยวนี้ตีกองเลยรู้ตุ๊กแกรู้ตุ๊กแกไม่ใช่เจอสิงโตที่มันเหลือมาก่อนด้วยไอ้ดาวต้นเบิร์ดในรุ่นที่สองแล้วผาตีที่ขึ้นมาเล็กน้อยในนามของมนุษย์ของเราว่าเรือยานำโด่งขึ้นมาเล็กน้อยตามเรือภูเจริญการเช็ดติดของเวทีต้องโชว์เอาไหมเรือชนาวีหนึ่งแล้วเว้ยรุ่นที่สามและรุ่นที่หนึ่งก็ไม่ธรรมดาเว้ยเกณฑ์นครจากนครลำปางเว้ยในเที่ยวนี้ไม่ดูไม่ได้แล้ว
เอาละเว้ยกรุงเทพเบอร์5เริ่มขยับขึ้นมากรุงเทพเบอร์5เริ่มขยับขึ้นมาจะแซงได้ไม่ได้แซงได้
ไม่ได้
แซงได้
ไม่ได้ เข้าเส้นชัย สุดยอด
โอ้ยใครเนี่ย
เรือมันขนาดนี้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ